มีสายโทรเข้ามาเป็นชายปริศนา นะครับโทรเข้ามาในช่วงที่ อีแม่กาดำนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับขับรถไปข้างนอก เป็นไงเป็นไง ไข่ในหินหายเหรอ แล้วก็หัวเราะฮ่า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  ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เอาเป็นว่าเป็นนิทานก่อนข่าวแล้วกัน ไม่เอาละครเหมือนคนอื่นเขา เรามันช่องเล่านิทาน ก็ต้องเป็นนิทานก่อนข่าว นะครับ เป็นไงเป็นไงไข่ในหินหายเหรอ <laughs> หาให้เจอนะหาให้เจอนะ เป็นไงเป็นไงหาแล้วสิ หาไม่เจอละสิอุ้ย <laughs> แล้วก็หัวเราะแบบเยาะเย้ยนะ นะแล้วก็หัวเราะแบบเยาะเย้ยช่วงนั้นอี อีแม่กาดำไม่อยู่อีแม่กาดำขับรถไปขับรถไปนอกนะมีสายปริศนาเข้ามาแต่คนอื่นเขารับมันก็เลยโป๊ะแตกไง เป็นไงเป็นไงเป็นไงไข่ในหินหายเหรอ <laughs> คนที่รับสายก็บอกว่า ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอ่าเจ้าของเครื่องเจ้าของมือถือขับรถหน้าด้านไปนู่นแล้วค่ะ หลังจากที่หัวเราะเสร็จนะครับ นะชายปริศนาปลายสายก็บอกว่า ย้ำนะครับว่า มึงหาให้เจอนะ <laughs> มึงหาให้เจอนะ <laughs> มึงหาให้เจอนะ เดี๋ยวมึงไม่เจอเดี๋ยวมึงก็เจอแพะเดี๋ยวก็เจอแกะนะ <laughs> เดี๋ยวกูจะจับแพะชนแกะให้พวกมึง <laughs> ทุกคนก็นั่งวางบอกว่าทุกคนก็นั่งมองหน้ากันแบบงงๆไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครวะ ทุกคนในครอบครัวก็งงๆในนิทานเรื่องนี้ ว่าเอ้ยไอ้คนนี้มันโทรมามันเป็นใครทำไมมันโทรมาแบบนี้ก็เลยมองหน้ากันแบบงงๆนะครับวิธีครับนะ ทำไมไอ้คนที่ไอ้สายปริศนาผู้ชายคนนี้มันโทรมาแปลกๆจังเลย ทุกคนก็เลยแบบงงๆกันนะครับนั่งงงๆกันใน นิทานก่อนข่าวทุกคนก็งงเป็นผมก็งงนะที่เป็นผมก็งงนะมึงโทรมาเนี่ยว่าไงว่าไง ใครได้กินหายเหรอ <laughs> หายเจอนะหายเจอนะ <laughs> เดี๋ยวกูจับแพ้ชนแก่ให้มึง <laughs> เออคนนะก็งงเราก็งงอ่ะไม่ใช่เราไปอยู่ในเหตุการณ์ในนิทานเรื่องเนี้ย เราก็งงนะไม่ใช่เราไม่งงนะตีกันนะ เป็นไงเป็นไง ลูกหายเหรอไข่ในหินหายเหรอ อ่าหายเจอนะหายเจอหายเจอนะหายเจอ นะ เออ เอฟ ซี เป็นเราแม่งก็งงนะสิครับไม่ใช่ไม่งงนะ นี่เดี๋ยวจะมาเล่านิทานต่อนะสิครับไอ้ไอ้ไอ้ปลายสายที่โทรมานะคือเป็นเจ้าของลูกอมนั่นแหละ นะครับเป็นเจ้าของลูกอมนั่นแหละไม่มีใครหรอก เอฟ ซี ก็มันช่วงนั้นไม่มีประเด็นเรื่องลูกอมแรงช่วงนั้นน่ะ ช่วงนั้นมันเป็นเรื่องของลูกอมน่ะนะไอ้พ่อกาดำกับไอ้แม่กาดำในนิทานเรื่องนี้ก็ไปเป็นติดหนี้ลูกอมเขา นะครับติดหนี้อมเขาแล้วไม่เอาเงินไปให้เขาไม่เงินไปจ่ายเขา เขาก็เลยต้องใช้ไม้ตาย นะครับเขาก็เลยต้องใช้ไม้ตาย นะครับ แต่มันเอ๊ะตรงที่ว่าไอ้ไอ้สายผู้ชายปริศนาไอ้สายโจรโทรมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่อีแม่กาดำรับไง แต่เป็นคนพี่น้องเป็นพี่น้องคนในครอบครัวรับไงมันก็เลยแบบโป๊ะแตกไงที่เข้าใจปะมันก็เลยแบบ คือแบบโป๊ะแตกอะนะครับเพราะฉะนั้นนิทาน ละครนะนิทานเรื่องนี้ คิดไม่ยากครับ เอฟ ซี คิดไม่ยากเลย ผู้ชายคนที่โทรมานั่นแหละ นะเป็นคนเอาเอาเอาลูกกาดำไป เป็นคนเอาลูกแม่กาดำไปมันมันคิดไม่ยากแต่ทำไม เรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยเขาก็ดูรู้กันไม่ใช่เขาไม่รู้เขาดูรู้กันนะครับ แต่ทำไมเรื่องนี้มันปล่อยทำไมผมก็งงว่าทำไมตัวตุ่นถึงเพ่งเล็งมาหาคนส่งพระก็งงเหมือนกัน ทั้งที่ ไอ้คำให้การแบบนี้คนในครอบครัวมันต้องให้การเป็นประโยชน์ให้กับ ไอ้เมียคนส่งพระด้วย นะถ้าคนอยู่ในเหตุการณ์นะนะในนิทานเรื่องนี้นะ เออนะครับพี่น้องทุกคนอ่ะมันต้องให้การช่วยสิแต่ว่า ไอ้เรื่องพวกนี้มันได้ให้การหรือเปล่ามันก็เป็นคำถาม นะครับนิทานหลังข่าวมันก็เลยแบบเป็นคำถามที่ ที่แบบอืม เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไข่ในหินหายเหรอ เนี่ยแหละไอ้สายปริศนาโทรเข้ามานี่คือเจ้าของลูกอม ทุกท่านเข้าใจยังครับ เออเขากำลังตามหากันอยู่แล้วโทรมาแล้วทำไมไม่ไม่บันทึกเสียงอะ เออนะ ทำไมไม่บันทึกเสียงล่ะ ถ้ามีการบันทึกเสียงแล้วไอ้เบอร์โทรโทรเข้ามาน่ะไอ้โทรศัพท์เครื่องนั้นหายไปไหน นี่คือคำถามว่าไอ้มือถือเครื่องที่โทรเข้ามาเครื่องนั้นหายไปไหน นั่นนะครับไอ้มือถือเครื่องนั้นนะคือหลักฐานชิ้นดีเลยที่สามารถที่จะแกะเบอร์โทรนั้นได้แล้วก็เช็คได้ว่าคือเบอร์โทรใคร ใครลงทะเบียน นะครับ แต่แม่กาดำกับปิดบังไง ปิดบังตัวตุ่นไงว่าโทรศัพท์พัง โทรศัพท์ไม่มี นะครับ เอฟ ซี เข้าใจยัง ถ้าเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ ให้กับตัวตุ่นตรวจสอบให้มันละเอียดนะถ้าตัวตุ่นตรวจสอบละเอียดนะ มีเบอร์โทรเข้ามีเบอร์โทรออกในวันที่ ที่ลูกกาดำหาย อ่าเบอร์โทรนี้เป็นใคร แล้วก็ไปสืบสืบดูประวัติว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของใคร ใครโทรเข้ามา แค่นี้มันไม่มันไม่ยากเลย เอฟ ซี ครับเราก็สามารถตามไปได้ ให้ตำรวจตามไปว่ามึงโทรมาทำไมโทรมานี่คืออะไรคุณคือผู้ต้องสงสัยนะ โทรมาแบบนี้เราขอนำตัวคุณไปสืบสวนสอบสวนนะ เออคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแม่กาดำนะคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแม่กาดำก็สืบสืบไปเค้นเอา สืบเค้นแต่ปัญหาคือหนึ่ง ไอ้มือถือเครื่องที่โจรปริศนาโทรเข้ามาหายไปไหน เข้าใจปะ เออและเรื่องนี้สองเรื่องนี้ ได้แจ้งเหตุการณ์นี้กับตัวตุ่นไหม เออ นะครับ นี่คือคำถาม ถ้าเรื่องนี้ คนในครอบครัวช่วยกันพูดเนี่ย ช่วยแม่ช่วยเมียคนส่งพระเนี่ย ไอไอเมียคนส่งพระกับไอคนส่งพระคงไม่โดนแบบนี้หรอก ถูกต้องไหมนี่คือการตั้งคำถาม นะ คนที่จะโดนคืออีแม่กาดำ มีส่วนรู้เห็น คุณเป็นหนี้เขาคุณไม่เคลียร์เขาเขามาเอาลูกคุณไปเป็นหนี้ค่าอะไรเป็นหนี้ค่าลูกอมไงมันก็เลยปิดบังไง มันกลัวจะถูกจับเรื่องเรื่องการเอาจำหน่ายลูกอมไง ทุกคนเข้าใจเหตุการณ์แผนที่มันวางหรือยัง อีแม่กาดำมันปัดเรื่องการการจำหน่ายลูกอมออกไปกลัวกลัวกลัวตำรวจกลัวตัวตุ่นนะในทางเรื่องนี้คือจะสอบเรื่องนี้ด้วย มันก็จะไปกันใหญ่เลยทีนี้ทีนี้ก็เลยต้องช่วยปิดบังหรือเปล่า นะครับ มันมีอยู่แค่นี้ทุกคนไม่ต้องไปอะไรยากเลยอย่าทำ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ในนิทานเรื่องนี้ไม่มีหรอกครับ ก็ไอ้มอเตอร์ไซค์สองคนนั่นแหละคือคนเอาไป อืมเอาไปแล้วไอ้เจ้าของลูกอมก็โทรมาไง เป็นไงเป็นไง ใครได้เห็นหายเหรอนั่นนะครับมันมีแค่นี้ นั่นมันไปเกี่ยวอะไรคนส่งพระวะไอ้คนส่งพระแม่งไปรับพระแม่งซวยเลยกูไปรับพระส่งพระกูซวยเลยซื้อปลาเผาซื้ออะไรมากินกับลูกกับเต้าเงาะเงอะงงมงคมังคุด โอ้โหซวยเลย ซวยเลย นะอืมโอเคนะครับนะนิทานก่อนข่าว